จะจื้อจะได้อยู่ได้
ข้าวปุ้นพ่อน้ำยาครับทุกคนถุงละ10,000
แล้วซื้อยังบ่ได้จื้อบ่ได้
มีเพิ่นผู้เดียวนี่แหละขายในตลาด
จะซื้อยัง
งามกว่ามัวล่ะคือ
ผัด
<laughs> เหมาให้เบิดได้แล้ววะ
ขาย
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
น้ำยากับอันเอียงนี่
ยา ถ้าเป็นโลเป่าๆเด้โลเท่าไหร่เนาะ15
มี ถ้าเป็นข้าวปุ้นธรรมดากะโล15ครับทุกคนเซน้ำหมวกกะถือว่าราคาบ่สูงเนาะ
เศษ ผู้ใหญ่มาพี่ผู้ใหญ่มาพี่
ผู้ใหญ่มาปลากระป๋องก็ได้ครับ ผู้ใหญ่ปลากระป๋อง เอา ครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่บ่พ่อ ใหญ่เลยบ่ไปทางนี้สิไปสอดใจ
ใต้เซ็ต
โอ้ มามา
ปีให้มาเอาไหมเฮ้ย เป็นให้
แม่
บ้านขอนแก่นขึ้นเมืองหยังแม่
ครับผมท่านปลากระป๋องแม่ท่านปลากระป๋องอยู่บ่ว่าโอ้ยเบิดแล้วมาสาโพด
หมดแล้วก็หมด
นี่มันเอามันไป <laughs> สวัสดีช่วงบ่ายๆครับคนตอนนี้ผมเดินทางมาฮอดเซท่าหมวกครับผม กำลังย่างไปเบิ่งตลาดเพิ่น เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งตลาดเพิ่นจักหน่อยคันประกอบเดินทางต่อ เบิ่งว่าตลาดเพิ่นช่วงนี้มีอิหยังแหน่ครับทุกคนสำหรับตลาดเซท่าหมวก บรรยากาศด้านในตลาดครับทุกคนตลาดเซท่าหมวกครับเป็นตลาดน้อยๆครับบ่ใหญ่ปานใด เพิ่นสิขายอยู่ข้างในครับทุกคนย่างเข้ามาในพี่ข้างนอกเพิ่นสิขายพวกเสื้อผ้าซื่อๆแต่ว่าข้างในนี่สิขายเป็นพวก ผักนางอังหญ้าครับของสด ของอยู่ของกินของธรรมชาติครับทุกคนเบิ่ง กล้วยบักม่วงโอ้ยบักม่วงหน่อย บักม่วงหน่อย ไข่มดแดง ผักขาบักถั่วครับ โอ้ยปูผาขายได้เลยตายแล้วบ่นี่เอ้ย ตายแล้ว มันคือเป็นแนวนี้ ตายแล้วบ่ โอ้ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วว่าซั่น ของขายหลายอีหลี แม่ค้าก็หลายพอแม่ค้ามื้อนี้มาถึกมื้อมาจากทุกคนเพราะว่าปกติมาแม่ค้าบ่หลายปานนี้ ปลาดุกนาปลาดุกธรรมชาติ ห้างเผิงก็มีครับ ห้างเผิงสดๆใหม่ๆแม่ค้าสนั่นพันเพิด ตะกี้เพิ่นสิขายอยู่ทางเปียทุกคนแต่ว่าเพิ่นย้ายลงมาข้างล่างที่มานั่งอยู่ทางเปียบัดนี้ สนั่นพันเผินเลย จักเป็นหยังตัวหยังครับ เห็นหลายๆส่วนนั่นคือ นี่แหละ บักน้ำนมนี่หรือว่าบักยางบ้านเฮาแล้วก็ไข่มดแดงครับทุกคน สนั่นพันเผือดเลย
สร้างว่า
มันบ่แม่นมักย่างนี่
มักยัง
บักน้ำนม
ฮะ
เฮ้อ อยู่ว่าตัวเว้ย
แล้วหมดมาใส่อีกบาทนี่
บักน้ำนมนี่ล่ะแม่
สิหมดไปใส่อีก
<laughs> บักละมุดแล้ววะ
หน่วยใหญ่ปานนี่
<laughs>
หน่วยมันเบา บักยาง
<laughs> เพิ่นเอิ้นคนละชื่อติ
เอ้า
กับเฮา
ถั่วหนึ่งบักยางหนึ่ง 10,000
บักถั่วนำแม่
ซื้อซอย
อู้
ละมุดหนึ่ง
มันละ10บ่นี่แม่ มันละ10บ่นี่อู้คือได้หลายแท้ ปลูกเอง ว่าอยู่คือได้หลายแท้ ถุงได้ก็ได้บ่แม่
กองละ15 บาท สุกแล้วไป
แซ่บบ่ หวาน บักละมุด บ้านเฮาก็สิเอิ้นบักน้ำนมหรือว่าก็บักยาง
มันเป็นสีเขียวเด้
แม่นบ่
อิหยังมาเนี่ยอิหยังมาเนี่ย
เนาะ เจ็บ
แซ่บอยู่เอาหมด
ได้บักถั่วครับกับบักละมุดเอา
คือบ่มีบักพริก
เอิ้นคือเพิ่นนี่แหละ จังซี่นี่ขายจังไดแม่
ข้าวโพดยังลูก
ขายจังไดนี่
10,000
10,000เบิด
อันนี้
นี่ก็10บ่
นี่เด้ขาย
แม่เป้งมันนี่10คือกัน
ลุกอยู่นี่
ฮะ
ตืมกองนึง
อิหยังเกาะ
ตืมกองนึงนี่
โอ้เอาเบิดนี่ตื้มกองหนึง
ใส่ของเจ้า อีเป้งเท่าไรอีเป้ง
10คือกัน
ของเจ้ามีหยังแหน่ เอออีเป้งใส่มานี่เอาใส่นี่เอาใส่นี่
โอ้สองเจ้าบ่นี่ โอ้
เอาให้
สองเจ้า
ผู้นี้ 10,000ลุงเอา
เนี่ยใส่นำกันเนี่ย แม่เป้ง
มีหาบ่ เออเบิดเลยหาเบิดเลย
เอาบ่40,000
เหียแต่แม่เป้ง
ซื้อหมดเลย
<laughs> มามัดปากให้แหน่สิเหีย
ซื้อซอยได้ป่ะเนี่ย ซื้อซอยได้ป่ะเนี่ย ซื้อซอยแล้วก็ซื้อซอยได้ป่ะเนี่ย
มา
จะซื้อหยัง
รวมนี่ก็ประมาณ30,000ครับแม่เป้งได้หลายเติบอยู่เด้
เออลำโพงจะดีกว่า
นี่ก็10,000ด้วยกันแม่นบ่เอ้ย 10,000ด้วยกันบ่นี่
แม่ที่หา30,000
จะซื้ออะไรอันหนึ่ง
10,000 ด้วยกัน ตัวนี้ตรง
เงิน 10,000
ตัวนี้บ่ตรง
เอาถุงแดงครับ
นี่ถุงหมูแดง
เออ
เอาใส่นำกันจังบ่หลายถุง
มาซื้อซอยอะไรแม่เป้ง
ของน้องเรา มันของเรา
เอาไปใส่กันนะกับเรานั่น
<laughs>
อันหนึ่ง
มันหลายบ่เอ่ยทางนี้ช่วงนี้ หลายบ่
เอาเปียจานนะ
อ่ะใส่กัน
อืม
เขาเป็นชนเผ่าอย่างเงี้ย
มัดปากไอ้มัดปากเอ้ยมัดปากไว้มัดปากให้แหน่มัดปากถุงให้แหน่มันสิเหี่ยถิ่ม
อย่างถือผีชนเผ่าแหม่
เล่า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 
เล่า
ลาวซื่อๆ มา
เท่าไหร่เอาละบอก
โอ้บักม่วงเราเป็นแต่สมดีครับ
เอากันแล้ว
กองละ5บ่เอ้ย
กองละ5,000
เขาเอิ้นหยังเกาะ เขาเอิ้นหยังบ่บ้านเจ้า บักม่อน บักม่อน
เขาไม่ถาม
บ้านเฮาก็เอิ้น ม่อนเบอร์รี่บ่ มันส้มบ่เอ้ย มันหวานส้มๆเนาะมา
เอา
ม่อนเบอร์รี่
จะไหนกิน
หรือว่าม่อนบ้านเพิ่น
เนี่ยแล้วละหมอ
<laughs> โอ้ไม่ขาลายดิ เอาใส่นี่ใส่นี่เนี่ยจังบ่หลายถุงเอาใส่นำกันนี่
อ๋อ
แม่เอาใส่นำกัน
เมา ปลูกเองบ่
กองละ10,000ด้วยกันบ่ เอากองหนึ่งแม่
นี่ก็แง่เองนี่เบิ่งนี่แล้ว
จังบ่หลายถุง
มันมีหลายอยู่บ่ มันพอมีหลายอยู่บ่
มา
ไม่ได้ไล่แล้ว
<laughs>
เอา
แล้วไปแง่เบิดมือ
ปันนี่น้ำนี่
ก็สิได้มาขายครับทุกคนเอาแม่เอาใส่นี่
เอาใส่ในถุงอ่ะกล่องหนึ่ง
เอาใส่น้ำกัน มีแต่ไข่หมด
เอามาแข่งใส่ในหันน้ำโอ้แม่นคนละอย่าง
ถั่วได้ไปช่อย
คือสิเต็มถุงพอดีแล้วคือ
มา
ลายห่าน
ขายอยู่ป่ะ
มา
เฮ็ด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 
<laughs>
ปั่นกันเด้อสองคน มาแข่ง10,000เอ้ย
บักแข่งกับกองละ 10,000
ส่งมันส่ง แก้วเด้แก้ว
นี่นิ้วนี้นิ้วนี้
แก้วมีบ่แก้ว
เจลบ่มี
กินยังไง
บักม่วงครับบักม่วงหน่อยหลายหลายแสงอาจสิบ่พอทุกคนอาจสิบ่ชัดปานใด
กองละ
มันมืดแน่
โอ้เดี๋ยวอยู่กำลังใจ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่าย 3นะทุกคนอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยมื้อนี้ประมาณ
บ้าง เอาบ้างไว้ก่อน
33องศา ร้อนเติบมื้อนี้ อากาศแต่ละเมืองก็บ่คือกันทุกคนเมื่อคืนหนาวหนาวมาตั้งปีละร้อนร้อน
เดี๋ยวว่างไว้ก่อนเดี๋ยวลุงไปซื้อไว้จะพุ่นเดี๋ยวลุงไปซื้อซอยเด้อ
ฝากให้เด้อแม่เด้อ ฝากให้เด้อนี่เด้อ
กันมีคนถามซื้อเบิดเมาให้เขาซื้อก่อนหลด
<laughs> ถือไปนำก่อนเพื่อเอาใส่อีกตัวนี้
นี่ยังคือซ้อนสองกับพี่
แมงแคง สุกเรียบร้อยทุกคนใหม่ละ
บักตัว
เท่าไหร่ก่อนเอ่ย10,000บ่ ใหม่ละ10,000ครับตกตัวละ 1,000 กีบ
ใส่หมูแดงต้มใส่ไก่ปลา
ใหม่หนึ่งมี10ตัวครับ
หมอได้หมอ
อิหยังซั่นนี่
หมอบ่มี
ตั๊กแตน ไก่ ตายเรียบร้อย
กินมันแข้งอ่างนาไม่ขาดกันนะ
<laughs>
โอ
แม่ค้าครับ
้แซ่บขนาดเลยมันแข้ง
อากาศร้อน วีซ้ายวีขวาอยู่
อยากน้ำบ่
ยากมาแล้ว
<laughs> อยากคันได้แล้ววะ เพิ่งแม็กซื้อแมงแคงมา100,000
ใจเด้อลูกเด้อ
พูดว่า มันขิวเนาะแล้วทุกคนมักคือว่านั่นล่ะ ลางคนก็ขิว
เขาบอกปีออกให้เนาะ
ลางคนก็แซ่บ
แซ่บเนาะ
<laughs> มันบ่หืนบ่แม่ หืนอยู่บ่ หืนอยู่แต่ก็แซ่บ
ขายบักพริก ขายมันแพง
<laughs>
เอายาย โอ้ยเราบ่มีแก้วว่าเอาดอก
หืนอยู่แต่ก็แซ่บแล้ววะ <laughs>
อ่านตามเด้อจักว่า
เอา
ลูกก็บ่จักว่ายืมอ้า
อัน
อันนี้เขาได้ก่อน
25
เอาหนึ่งเอานี่เอานี่มาเพิ่ม
มันมีน้ำบ่เอ่ย
หน้ามันคลายแล้ว คลายแล้ว
น้ำมันขายได้แต่ห่างๆมัน
อ๋อ มา เอาน้ำมันออกแนวใด
ห่างๆมันมาเนาะ คือว่าห่าง
ยังบ่ห่างยังมีตัวมันอยู่
นี่ฮะซื้อซอยเลยไหม
ใส่
เขาซื้อแล้วก็เอเรอยู่หัน
อันนี้คือบ่ซื้อซอยอยู่พี่แน่เลย
เขาบอกว่าตรงนี้ตรงไปหนึ่งมันมีหมอ
บ่มีหมอ
บ่
มีแต่หั่งมันครับทุกคนมีตัวอ่อนอยู่นี่แต่ว่าเพิ่น เอาน้ำมันออกเบิดล่ะ
โอ้ย
เฒ่าคิดว่าทันแล้วแล้ววะ เราขายนี่พร้อม ตัวมัน ไข่มันไปใส่แม่
ไก่มันนะ
เออเบิด
ไปแล้วว่าอะไรใครอะไรจะโตนมาแล้วก็มา
ขายเบิดแหละ เออ มันหาง่ายกว่าไข่ได้ไอ้ตัวมัน
กำลังใจเด้อ
10,000ครับถุงหนึ่ง หลายเติบเลย 10,000 ได้กินบ่เบิดเด้ แม่นอยู่แม่ ฉันบ่ได้มีหม่องเฮ็ดติซื้อซอยซื่อ
เอาใส่นี่เอาใส่หมูนี่ นี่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 
ปลาซิว
เอาใส่หมูมันอีกกองนึงนี่
ฮะ อยู่หั่นได้แม่นะ
เอาไข่มดใส่เอาโอ้ยเอามาใหม่ไปใส่หมดจังได
ก็
เอาโบราณ จะใส่โบราณหน่อย มันหันเบิดหลายแล้วล่ะ
ว่าละตัวสิเต็มถุงพอดี
เดี๋ยวมันสิอ้อมตลาด
เออเต็มถุงพอดี มาแม่
ช่วยเหลือเนาะอ้าว
ปลาซิวก็มี กับกุ้ง
ใจเด้อเว้ย
ไปชื่อก็ได้อยู่ได้
ข้าวปุ้นพ่อน้ำยาครับทุกคนถุงละ10,000
แล้วซื้อยังบ่ได้จื้อบ่ได้จื้อซื้อบ่ได้
มีเพิ่นผู้เดียวนี่แหละขายในตลาด
จะซื้อยัง
งามกับมัวล่ะคือ
มาให้หมดเด้อเถอะน้องขอเด้อ
ผัด
<laughs> มือเหมาให้เบิดได้แล้ววะ
ขาย
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
น้ำยากับอันเอียงนี่
น้ำยา ถ้าเป็นโลเป่าๆเด้โลเท่าไหร่เนาะ15
มี ถ้าเป็นข้าวปุ้นธรรมดากะโล15ครับทุกคนเซน้ำหมวกกะถือว่าราคาบ่สูงเนาะ
เซ่ทำหมด
ได้ของหลายเติบครับทุกคน จักยังต้องยังพี่ อุ้ย แต่ว่าก็บ่ได้กินนะครับซื้อซอยเพิ่นซื่อๆลุงแม็กว่า ประมาณนี้ครับสำหรับบรรยากาศตลาด หลังจากนี้ก็จะเดินทางต่อครับจะได้กับฝากติดตามนำอย่าไปกดนี้ไว้ใช่ครับทุกคน ไปครับทุกคนเดินทางต่อ ออกจากตลาดมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านขอนแก่นครับทุกคนเพื่อสิไปแจกปลากระป๋องกับขนมครับได้มาเต็มหลังรถเลย ฮอดแล้วบ่นี่บ้านแก้งกอก
บ้านขอนแก่น
ฮอดแล้วบ่นี่ โอ้บ้านขอนแก่น
เออบ้านขอนแก่นอยู่ได้ลูกเอ้ย
อันนี้บ้านยังไงเนี่ย อันนี้บ้านยังแม่
อันนี้บ้านออกแต่พูดหน่อยนี่
ขอนแก่นคือกัน
ขอนแก่น ขอนแก่นหน่อยเอา
จะครัวเลื่อนอยู่นี่นี่
ได้ว่ะ
มีจักเฮือนอยู่นี่นี่
200ปลาย
หมอนี่นี่นั่งอยู่นี่นี่
<laughs>
ที่ครอบครัว
พอดี
นี่สามสามสาม
สาม
4 5เอาพอดีนะผู้ละสอง
สามครอบครัว ผู้ละสี่เด้อ
เออแบ่งกันเอา
ครอบครัวละสี่เด้อ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ไหลา
<laughs>
เอามาจากไทยขอบคุณพี่ปีชานำนะครับ
บ้านขอนแก่น
เดี๋ยวเขาจะเข้าไปข้างในยังหน่อยอันนี้เป็นแบบใกล้ที่เขาในบ้านเนาะ
ใกล้เขาในหมู่บ้าน
ขอบใจลูกเอ้ยอยู่ดีมีแห่ง
คือการ
ครับผม อีกไกลเบื่อย
เออบ้านใหญ่อยู่พุ่นบ้านใหญ่อยู่
เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
โดยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันบ่
โอ้
อยู่ไสไร่นามีแต่ป่า
<laughs> โอ้บนป่าไป
บ่มีกินนู่นบ่มีหยังบ่
ไฮนาอยู่ตรงไหนพุ่น
มีดอกมีดอกอยู่ดง
อยู่ในดงเราเทิงเราลุม
เราเทิง
จะเผาเราเทิงเนาะ
โอ้
โอ้โดย ไปเฮา
ไปแล้วบาทนี่
หนึ่งบ้าน
ฮอดแล้วทุกคนบ้านขอนแก่นบ้านขอนแก่นเนาะพ่อเนาะนี่บ้านขอนแก่นโอ้เด็กหน่อยหลายเติบ
มาลูกมาแจกเลยนี่บัตร
มาขนมมาขนม โปรสองซะก่อนเนาะ
เออ
โปรสองซะก่อน เอา
เด้อนั่น
ขอบคุณพี่ปีชา
ครับผม
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
นั่นด้วยครับสำหรับ ปลากระป๋อง แป้งนัว
ฮะ
ขอบคุณเงิน 2,000 บาทฝากนำนะครับ
ขอบคุณมามา
อ้าว
อย่าผู้ใหญ่แจก ปลา กินบ่ปลา
อ่ะ ปลากระป๋องปลากระป๋อง
ผู้ใหญ่มาพี่ผู้ใหญ่มาพี่
ผู้ใหญ่มาปลากระป๋องกันเลยครับ ผู้ใหญ่ปลากระป๋อง เอา ครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่บ่พ่อ ใหญ่เลยบ่ ไปทางนี้จะไปสอดใจ
สลัดใต้เขตเมืองชน
โอ้เอา ครับ
นี่ให้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
นี่นี่นะ
อ่ะ
เอาขอบคุณเลย
ครับ
ไม่เท่า
อ่ะ
เจ้าเจ้าบอลเจ้า เจ้า
อ่ะนี่
ผู้ใหญ่หวะพี่
เอา
ผู้ใหญ่เอา อาหารเลี้ยง
ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่
ยัง
เอาถ้าเท่าไหร่ได้ มาเอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
กินนี่ว่าแป้งนัว
มาไปทางไหนได้มา ไปทางไหนได้ไปทางไหนได้ เอา อ่ะ
ไปแล้วแม่ไปเออไปดีๆขอบคุณ
เอา
บอล
เอา
มารยาทดีแล้ววาย
เอา อ่ะ ครับ นี่ตัวนี้เสียบเลยนี่ นี่เสียบเลยเนี่ย เอา ได้แล้วบ่มาเอามาเอามาเอา มาเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เสียบนี่สีม่วงๆนี่
ไปหัวแล้วนะ นั่นแหละเอาพ่อนี่ของพ่อ
อ่ะ
รูปหล่อ กระป๋องไปนั่ง
โอ้ยรูปหล่อได้พอนี่นะ มีผู้สาวน้อยอีก
เอาเลย
อืม
พ่อเด้อ
ขอบใจ
กินกาแฟพ่อ
พ่อได้แล้วบ่
ได้ปลากระป๋อง
เอาแป้งนัวไปน้ำสนะ
กินกับกาแฟ
มันนัวใช่กัน เออนะ
อ่ะพ่อ
ไอ้
ครับผมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เบิดเราบ่ได้หน่อย
ยังอยู่ยัง
เอาพ่อ มาไอ้ ปลากระป๋อง
เอาแล้วให้
แล้วนี่ให้ไอ้เราพอดี เอานี่น้ำ
ใจขอบใจ
ครับผม
ขนมพ่อ
ได้แล้วบ่ขนม
ใครบ่ได้หยังมาเด้อ
ไปว่าอะไรถ้าได้ขนมมาเอามา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้น่ารักว่ะ
อ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
ขนมแสบแล้ววะ ตึ๊บ ผงชูรสพ่อ ได้แล้วบ่ ยังว่าอะไรบ่ เอา โอ้หลายเติบตัวนี้เล็กหน่อย บ้านขอนแก่น เมืองพินมาพ่อ
เมืองพิน
เมืองพิน
ปลากระป๋องเลย ปลากระป๋อง
ได้แล้วบ่เอ้า
นอกมาล่ะ
อาจจะเข้า
นอกอะไรนะเป็นกูมือ
ร่วมงานกัน
ตีเอามึง
ได้แล้วบ่มาเอามาเอา เอา
นบ
ได้แล้วบ่หน่อยนั่นแม่ มาเอา
ลักนี่ก็ดิ
เอา
ขอบใจ
ครับผม มาพี่แม่แม่ขนมอยู่พี่
ขอบใจเด้อลูกเด้อ
ครับผมแม่ขนมปะ เอา
คนละน้อยๆเด้อมันบ่หลาย
<laughs>
เดินไปถ่ายรูปอีกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ
มาใครว่าได้แล้วบ่
อ่ะ ได้แล้วบ่ขนมหน่อยนี่
ขอบใจเด้อ
ได้แล้วบ่เอา
อีก
เอาเลย ครับผม
ไปจะไปนำ
มา
นี่
มาพี่ให้มาเอาไหมเฮ้ย เอาเลิกไปเลย
หาแม่
บ้านขอนแก่นขึ้นเมืองหยังแม่
ครับผม
เมืองพีน
เมืองพีน
เมืองพินเด้อครับขึ้นเมือง
อ่ะ
เมืองพ
พินี
นอ้าวขอบใจ
มาหน่อยๆมาไปไทยได้มา
พระลานกับเสทาหมวก
อ่ะ
เขามาจากถนนใหญ่ประมาณ
มาเอามาเอา
เล็กหน่อยหลายหลายประมาณเป็นร้อย
เนาะ
ไปเมืองไปนี่เอาได้เลย
<laughs> ลอยกว่าหลังคาเหือนเลย
เอา
มาเอาหลานมาเอา
มา
เอาให้พ่อแน่
ให้พอแน่ให้พอ
เอาให้พ่อแน่
พ่อ
ไปเมืองเอาเมืองได้แล้ว
อันสุรสกับอันปลากระป๋อง
เอาอายิบไปเลย
มาเอาละ
ยังอายิบ
ได้และบ่มา
บ่ได้ขนมยางมาเอาเด้อลูก
ใช้ทนายขนมมาเอาเลยมา
ไอ้เอ็ดอยากให้รับเอ็ด
เอสเอสบ่
อ่า
แน่ว่า
โอ้เอสพอแล้วว่าเอส
มือ
ได้และบ่
เอสเอสเป็นอยู่บ่เอส
ได้และบ่
มาเนาะ โอเค
เอสเป็นอยู่เลย
ได้บ่และบ่
เด้อกูนะเด้อ
เอิ้นว่า เอิ้นว่าเอสบ่พ่อ
แฮม
เอิ้นว่าเอสบ่
อิดแล้วเอา
เอานี่
เอาลูกเอา
มือ
เอาหันไป
มาได้แล้ววะได้แล้ววะ
ได้บ่เหรอ
ให้ว่าอิด ประชานะ
ได้ใส่อะไรบ่อ่ะ ครับ ขนมไปก่อน
ซื้อเป็นหลายบาทแล้วนี่
ครับผม
เขาขายของเท่าไหร่
อึ๊บได้แล้วบ่
เอาแน่
ขนม
มา เอา
เอ้ยเจ๊ก
เอามาเอา
เออ
นี่ยังนี่ ลูกผู้ชายลูกผู้ชายพันธุ์ดีมันตัวนี้ <laughs> อ่ะ มาเอามาเอา
โอ้ยมูนี่เด้อให้เด้อ
มาจากไทยเด้อมาจากไทย
ฮะ
คนลาวเด้อ
ฮะ
คนไทยคนไทย
ฮะ
ไทยยังดี
อ่ะ ได้แล้วบ่เอาอีกอันเนี้ย ครับ
เอ๊ะเจ้าผล
แจกขนมเสื้อผ้าแล้วก็ปลากระป๋องชูรสครับทุกคน เบิดพอดี
บ้านอยู่ไสเอ่ย
ได้เสื้อผ้าเพิ่น4ถุง
เป็นหลักพุ่นน่ะ เฉพาะบ้าน
บ่ทันครับปลากระป๋อง ผู้ใดว่าท่านปลากระป๋องแม่ท่านปลากระป๋องอยู่บ่ว่าโอ้ยเบิดแล้วมาสาโพด
มันละก็มา
บ้องน่ะ
นี่มันเอามันไป <laughs> โอ้ยปลากระป๋อง
หมด
เบิดแหละ โอ้เพิ่นนี่เสือก็บ่ใส่ เบิดล่ะ เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่ใหญ่เติบทุกคนมีอยู่ประมาณ100ปลาย 100ปลายหลังคาเรือนบ่แม่ โอ้หลายเติบเนาะ ว่าแต่หมู่บ้านน้อยๆ ประมาณนี้ครับทุกคน คัก